งานดีมากเลยนะคะพี่โม
นี่มันงานของดิฉันนี่ เธอสองคนเอามาได้ไง
งานเธอเราจะมาอยู่ที่ฉันได้ไง
ขโมยมันสมองของคนอื่นมาใช้ ยังจะมาว่าฉันอีก
ก็คุณไข่มุกก็ดูสิคะ เนี่ยค่ะเนี่ย รอยสักเต็มตัวขนาดเนี้ย ถ้าไปพบลูกค้าต้องขายงานไม่ได้แน่เลยค่ะ
ทำไมคุณไข่มุกต้องให้เรามาสัมภาษณ์เองด้วยเนาะ เอช อาร์ ก็มี
ก็อย่างที่คุณมุกบอกแหละพี่พึ่ง มันต้องตรงกับสายงานอะมั้ง
คุณโมคะ เดี๋ยววันนี้จะมีคนมาสัมภาษณ์งานนะคะ เอช อาร์ เขาสัมภาษณ์เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เหลือแค่ทางเทคนิคเบื้องลึกค่ะ เอช อาร์ เขายังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่จะให้มุกไปสัมภาษณ์เองคือมุกก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะคะพี่โม
อ๋อ ได้เลยค่ะ ไว้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะคะ ท่านประธานเพิ่งจะให้คุณไข่มุกมาทำงานใหม่ๆ คุณมุกค่อยๆปรับตัวไปก่อนก็ได้ค่ะ ยังไม่ต้องรีบกดดันตัวเอง
ก็นั่นแหละค่ะพี่ ไหนช่วงนี้เราจะต้องเร่งหาคนให้ทันงานลูกค้าอีกค่ะ ยังไงช่วงนี้มุกฝากพี่โมด้วยนะคะ
ค่ะ
น่ะมาแล้วไง
เออ ขอโทษนะคะ คุณโมใช่ไหมคะ
อืม เอ้า นั่งสิ จะยืนค้ำหัวผู้ฉันทำไม
ค่ะ เอองั้นดิฉันขอแนะนำตัวเองนะ
โอ๊ย ไม่ต้องเสียเวลา เอาแฟ้มประวัติมาให้ฉันดูเลยดีกว่า
อ๋อ ได้ค่ะ
นี่เธอสักด้วยเหรอ
อ๋อ ค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ
ฉันว่ารอยสักพวกเนี้ย น่าจะเป็นปัญหาในการทำงานของคุณนะ
อ๋อ ไม่น่าจะเป็นปัญหานะคะ ถึงดิฉันจะสักมา แต่ฉันก็ทำงานได้นะคะ
ขอโทษนะคะ ตำแหน่งที่คุณสมัครมาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ฉันว่าบางทีคุณต้องดีลงานกับลูกค้านะคะ บริษัทคงไม่กล้าให้คุณไปพบลูกค้าแน่ๆเลยอะค่ะ เพราะฉันคิดว่าลูกค้าเขาคงจะมองในแง่ลบมากกว่าแง่บวกอะค่ะ
อืม ไม่นะคะ คือดิฉันก็ดีลมาหลายเจ้าแล้ว ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยค่ะ กลับกัน บางคนกลับชอบซะด้วยซ้ำ ลองดูผลงานดิฉันก่อนไหมคะ
ไม่เสียเวลาดีกว่าค่ะ เชิญคุณกลับไปดีลงานกับลูกค้าที่เขาชอบรอยสักคุณน่าจะดีกว่า
เออนี่คุณจะไม่ดูผลงานของดิฉันก่อนเลยเหรอคะ คุณไข่มุกเขาก็เห็นผลงานของดิฉันแล้วนะคะ เขาโทรมาเร่งให้ฉันรีบมาสัมภาษณ์ที่นี่ทันทีเลยนะคะ
งั้นพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เออพี่โมคะเดี๋ยวกันค่ะ
คะ
คือมุกจะฝากพี่โมพิจารณาคนที่จะมาสัมภาษณ์งานให้พรุ่งนี้ด้วยนะคะ ไข่มุกได้ข่าวว่าผลงานเขาดีจริงๆค่ะ มุกเองก็แอบโทรไปจีบมาแล้วค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โม เอาไงดีอะ
เอาเป็นว่าเธอก็มาเริ่มงานเลยแล้วกัน
อืม แต่เวลาเธอไปเจอลูกค้าอะก็แต่งตัวให้มันมิดชิดหน่อยละกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปได้แล้วปะ
ฉันไม่ชอบเลยคนมีรอยสัก หน้าตาก็ดี แต่สักอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะไปหมด
นั่นน่ะสิ ชอบพูดว่าเป็นงานศิลปะศิลปะ ฉันว่าเลอะเทอะไปหมดมากกว่า ตอนสาวๆอ่ะมันก็ดูดีอยู่หรอก แต่พอแก่ตัวไปฉันว่ามันไม่น่าจะดูดีแล้วนะ
เออ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ พี่ถึงไม่ชอบคนมีรอยสักไง
เสร็จสักที เอ่อ เดี๋ยวฉันขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
ก็ไปสิ มาบอกฉันทำไมอ่ะ
เอ่อ ค่ะ
โม ไปกินข้าวเถอะปะ
เฮ้ย จะไปยังไงเหรอพี่ งานยังไม่เสร็จเลย ไอเดียตันหมดแล้วเนี่ย พี่เพิ่งคิดงานได้แล้วเหรอ
ยังอะแต่หิว
ทั้งคุณไข่มุก ทั้งลูกค้าเร่งงานกันยิกยิกยิกเลยเนี่ย จะทำไงดีอ่ะ
อืม พี่ว่า เอางานของน้องใหม่มามาแก้ไหมล่ะ
เฮ้ยพี่ มันจะดีนะ มีเขาโครงแบบอยู่แล้วอะแก้นิดแก้หน่อยก็เป็นงานเราแล้วแหละ งั้นเอามาเลยเนาะ
เออ เอาเลย
แบบเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคนะคะ
อืม ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้
เออคุณมุกคะ นี่งานของพี่กับพี่พึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาไปเสนอลูกค้าได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อื้อหือ งานดีมากเลยนะคะพี่โม อย่างนี้ลูกค้าต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ แต่มุกดูคุ้นกับงานแบบนี้มากเลยค่ะพี่โม
เออคุณมุกคะ ขอดิฉันดูหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
เอ้ย นี่มัน นี่มันงานของดิฉันนี่ เธอสองคนเอามาได้ไง
อะไร งานเธอเราจะมาอยู่ที่ฉันได้ไง
ใช่ มั่วแล้ว เธอนี่นะชอบแอบอ้าง ทำไมถึงชอบเอาผลงานของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไม่มีปัญญาทำเองไง
ค่ะ
คุณมุกไม่ต้องไปเชื่อนางนะคะ เราสองคนน่ะช่วยกันทำงานนี้
ทำไมเธอสองคนมีนิสัยแบบนี้ล่ะ ขโมยมันสมองของคนอื่นมาใช้ ยังจะมาว่าฉันอีก
อืม พี่โมคะ เทคนิคแนวเสื้อผ้าทอมเพลมันคืออะไรเหรอคะ
เออ
อ๋อ เป็นภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ หมายถึงภาพลวงตา เป็นการสร้างเอฟเฟกต์สามมิติลงบนผ้า นอกจากจะเป็นกิมมิคเพื่อสร้างความสนุกแล้ว ยังใช้เพื่อปรับปรุงรูปร่าง หรือเพิ่ม layer ได้ด้วยนะคะ
อืม ว่าแล้วว่าเทคนิคนี้คุ้นๆ นี่ พี่เพิ่ง พี่โม ที่ตอบไม่ได้เนี่ย แสดงว่าเอาผลงานของพี่หญิงมาใช่ไหม ตอบมาสิพี่
ขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
พี่พี่ขอโทษนะคะ
พี่ขอโทษค่ะ
พี่สองคนที่ทำตัวแย่มากเลยนะคะ ฉันจะฟ้องคุณพ่อ
เออเออเอออย่านะคะ อย่าอย่าอย่านะคะ พี่พี่แค่ไม่อยากให้เขาต้องไปพบลูกค้าตอน present งานนะคะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ
ก็คุณไข่มุกก็ดูสิคะ เนี่ยค่ะเนี่ย รอยสักเต็มตัวขนาดเนี้ย ถ้าไปพบลูกค้าต้องขายงานไม่ได้แน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณไข่มุก ลูกค้าชั้นสูงทั้งนั้น เขาคงรับไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ถ้าเขาเห็นพนักงานมีรอยสักแบบนี้นะคะ
พี่หญิงฝากเลยค่ะ
ค่ะ
ฉันสั่งไว้ตอนที่เรียนอยู่เมืองนอกละค่ะ พี่สองคนฟังนะ หนังสือทุกเล่ม บอกไม่ได้จากหน้าปก ถ้าเราไม่เปิดอ่านมัน จิตใจคนก็เช่นกัน ไม่สามารถบอกได้จากภายนอกนะคะ ฉันจะบอกให้คุณพ่อพักงานคุณสองคน โดยไม่ให้เงินเดือน และถ้าคุณสองคนยังไม่สำนึกอีก ก็เตรียมหางานใหม่ได้เลย
เออ
ไปค่ะพี่หญิง ไปคุยงานกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วว่ารอยสักมันไม่เกี่ยวกับการทำงาน